ล้วงลึกหัวใจแอฟ ทักษอรกับรักครั้งใหม่ถึงขั้นแต่งงานไหม แฟนๆแห่จับตากันเพียบหลังมีกระแสเมาซุบซิบว่าแอฟ ทักษอรซุ่มคุยหนุ่มรุ่นน้อง ช่วงนี้ดูแม่เหมือนคนกำลังมีความรักหรือเปล่านะว่า แต่ใดๆเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันชัดเจน ต้องติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือน แอฟ ทักษอรได้เปิดใจกับทางนิตยสารแพรวเกี่ยวกับมุมมองความรัก ซึ่งมีบางช่วงบางตอนแม่ได้พูดถึงรักครั้งใหม่ รวมถึงถึงอนาคตการกับแต่งงานใหม่ว่า จริงๆแล้วเธอไม่เคยปิดเรื่องหัวใจแต่ยอมรับว่าไม่ได้สนใจเหมือนเมื่อก่อน เพราะทำแต่งานมันไม่มีเวลาที่จะคิดจริงๆวันๆก็เจอแต่ทีมงานในกองในรายการไม่ค่อยได้เจอใคร ซึ่งเธอมองว่ามันอาจจะไม่ง่ายนักโดยเฉพาะในสังคมกับการที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ลูกสาวน้องปีใหม่ ก็เปิดรับมากเลยแถมคอยผลักดันตลอด ถ้าถามว่าลูกสาวมีห่วงคุณแม่ไหมแอฟบอกเลยว่าไม่ค่ะเชียร์ซะมากกว่าคือเขาอยากเห็นแม่ยิ้ม แถมยังเคยบอกแม่ว่าอยากมีน้องอีกด้วย แถมยังบอกอีกว่าเดี๋ยวหนูหาให้เอง ส่วนมุมมองเรื่องการแต่งงานเปลี่ยนไปไหม แอฟ แน่นอนค่ะแต่ยังเชื่อเหมือนเดิมว่าความรักยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แม้ชีวิตการแต่งงานจะไม่ได้ perfect แต่มันสอนอะไรเราหลายอย่าง และถ้าถามว่าในอนาคตจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นได้อีกครั้งหรือไม่นั้น แอฟคิดว่า อาจจะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ แอฟรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นรูปแบบการใช้ชีวิตคู่เหมือนมันมีมากกว่าที่เราเคยคิด เมื่อก่อนเราคิดว่ามีแค่โสดกับไม่โสด หมายถึงไม่โสดก็คือแต่งงานแต่เดี๋ยวนี้แอฟเห็นบางคน ก็อาจจะใช้ชีวิตคู่แบบที่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ ก็มีเหมือนกันคือตอบยากอยู่ที่เราในวัยนั้นและคู่ด้วย บางคนถ้าเขาไม่ได้เชื่อในการแต่งงาน แต่เราก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตกันก็ได้ ก็เป็นแบบเพื่อนคู่คิดกันไปแบบนี้ก็ได้ หรือตอนนั้นเราจะเจอคนที่เขาเชื่อในชีวิตแต่งงานแล้วเราก็เชื่อ เราก็แต่งงานกันได้แอฟว่าแล้วแต่คู่ของเราค่ะ